สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ในคลิปนี้จะทำนายดวงความรักของคนโสด เป็นของช่วงเดือนมกราคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษบ้างเนาะ สำหรับความรัก ของคนโสดนะคะ คนโสดคุณจะ มีความรักไปในทิศทางใดบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ชาวราศีเมษ อ่า คุณเป็นคนที่มีความอดทนนะคะ มีความอดทนแล้วก็เป็นคนที่ ถ้าคิดจะรักใครหรือไม่ก็ความรักที่คุณมีในอดีตที่ผ่านๆมานะคะ คุณพร้อม คุณพร้อมที่จะสู้ ที่จะฝ่าฟัน แล้วก็ที่จะประคับประคองในเรื่องของความรักนะคะ ให้ดำเนินต่อไปได้ด้วยดีนะคะ อยากจะมีในเรื่องของความรักที่ ความรักที่ดีๆนะคะ ความรักที่ดีแล้วก็เป็นความรักที่ที่มั่นคงนะคะ คุณเป็นคนที่ มั่นคงในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ถ้าเกิดว่าคบใครสักคนแล้ว คุณก็ คุณก็พร้อมที่จะปรับปรุงตัวนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้คนรักของคุณมีความสุขให้มากที่สุด ชาวราศีเมษ คนโสด คุณเป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรัก รักใครก็รักจริงเนาะ ชาวราศีเมษ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ มีความหนักแน่น อืม มีความหนักแน่นนะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูงด้วยนะนะคะ ชาวราศีเมษ ถ้าไม่ถึงจุดที่คุณแบบว่าไม่ไหวจริงๆแล้ว คุณถึงจะ move on ออกมานะ ในเรื่องของความรักนะคะ ปกติแล้วชาวราศีเมษ จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บความรู้สึกนะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องของความรัก ความรักของคุณ มาจากสิ่งที่ ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ ชาวราศีเมษคุณจะพบรักกับใครสักคน อืม มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว หรือไม่ก็ถูกสรรสร้างไว้แล้ว เรียกว่าเป็นพรหมลิขิตก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นโอกาสดีนะคะ เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้พบเขาคนนั้นนะคะ เป็นความรักที่ ที่มันเป็นความสุขที่มันเอ่อล้นออกมาทั้งหัวใจแล้วนะคะ ไพ่ The Lover ก็มา เป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอกนะคะ เห็นไหม นะคะ แล้วก็ The Star ก็มานะคะ Eight of Cups ก็มา เป็นความรักที่ดี คุณอาจจะเป็นที่หนึ่งในใจเขา หรือไม่ก็ คนรักของคุณเขาต้องการที่อยากจะ มาเป็นคนสำคัญนะคะ อืม อยากมาดูแลหัวใจคุณนะคะ คนรักของคุณเขาพยายามที่จะเข้าหาคุณ หรือไม่ก็ พยายามทำตัวเหมือน ทำตัวเป็นจุดเด่น ทำตัวเด่นเพื่อที่จะดึงดูดนะคะ ดึงดูดความสนใจจากคุณนั่นเอง ชาวราศีเมษนะคะ คุณก็ มีเสน่ห์ไม่เบาเหมือนกันนะนะคะ อืม คนที่อยู่รอบๆตัวคุณนะคะ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน เป็นทั้งคนที่ ที่เคยเหมือน เหมือนคนเคยคบหาดูใจกันมาก่อนก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับคนเก่าๆนะคะ เป็นการกลับมาในครั้งนี้นะคะ เขาจะมาพร้อมในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงใน ด้านของความรู้สึก แล้วก็เป็นความมั่นคงในด้านของทรัพย์สินก็ได้เหมือนกัน เขาอาจจะมีสิ่งดีๆมามอบให้คุณนะคะ เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันความมั่นคงในชีวิตก็ได้เหมือนกัน อาจจะเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินก็ได้เหมือนกันนะคะ ทำให้ชาวราศีเมษคนโสดบางทีในความคิดลึกๆภายในใจของคุณ คุณอาจจะยังกังวล หรือไม่ก็ อาจจะเผื่อใจเอาไว้นะคะ อืม เผื่อใจเอาไว้ เผื่อ เผื่อผิดหวังนะคะ อืม ก็เลยยังไม่ค่อยที่จะเต็มที่ในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นความรักที่ ที่เข้ามา Wheel of Fortune ก็มา มันเป็นพรหมลิขิตถูกกำหนด คุณกับเขาย่อม ย่อมได้เจอกัน ย่อมได้ อ่า คบกัน ย่อมได้เป็นแฟนกันนะคะ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ทุกอย่างถูกกำหนด ถูกจัดวางเอาไว้แล้ว แต่ว่า จะเกิดช่วงระยะเวลาไหนจังหวะอย่างไรของชีวิตนั่นเองนะ ชาวราศีเมษนะคะ หรือไม่ก็ชาวราศีเมษบางคนเนาะ คนโสด คุณอาจจะ ผิดหวัง คุณอาจจะเคยเสียใจนะคะ ในเรื่องของความรัก ครั้งเก่าหรือไม่ก็กับคนเก่าๆ บางทีคุณคิดอยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ อืม คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ เขาก็เป็นคนที่ที่ดีนะคะ เขาก็อยากจะมาดูแลมาใส่ใจหัวใจของคุณ แต่เหมือนกับบางทีคนโสดชาวราศีเมษหมายถึงว่าคุณอาจจะยังไม่พร้อมในช่วงนี้ก็ได้ ต้องใช้ระยะเวลาเยียวยาหัวใจนะ สำหรับบางคนเนาะ ชาวราศีเมษ คุณเป็นคนมีเสน่ห์อ่ะ อืม ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่สวยดูมีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นใครก็ชอบอยากอยู่ใกล้นะคะ คุณเป็นคนที่ที่ดูอบอุ่นด้วย ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายที่ที่ดูพรั่งพร้อมเพียบพร้อม ดูมีเสน่ห์ในตัวค่ะ อืม แค่มองผ่านๆก็คนที่เขาแอบชอบก็อยากเข้ามาอยู่ใกล้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ ชาวราศีเมษจะเป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งตัวของคุณเองอ่ะ คุณก็ยังคิดถึงความมั่นคงนะคะ บางทีอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของมองไปถึงเรื่องอนาคต คุณอยากมีความมั่นคงให้ครบทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานความรักนะคะ อืม เพราะถ้าทุกอย่างสมบูรณ์เพียบพร้อมแล้วนะคะ แล้วคุณจะเลือกคนที่ดีๆ หรือไม่ก็คุณจะได้พบเจอกับคนที่ดีๆอย่างแน่นอนนะคะ อืม คุณเป็นคนที่ที่สู้แล้วก็เป็นคนที่เลือกอะเลือกคนรักด้วยหัวใจเนาะ ชาวราศีเมษนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำนะว่าไพ่จะช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคนโสดชาวราศีเมษนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้นะ เหมือนไพ่บอกว่าบางทีคุณอาจจะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยจากการที่ต้องตาม ต้องคอยดูแลหัวใจหรือไม่ก็ในเรื่องของคนรักก็ได้เหมือนกัน อาจจะเจอคนที่เจ้าชู้หรือไม่ก็คนที่ คนที่ชอบทำให้คุณเจ็บช้ำหัวใจนะคะ อืม บางทีคนโสดชาวราศีเมษในบางคนก็อยากจะหยุดพักนะคะ อยากจะหยุดพัก ขอพักรักษาหัวใจสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วรอจังหวะรอโอกาสนะคะ อืม สิ่งดีๆในชีวิตก็จะเข้ามานะคะ จะพบเจอคนดีนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของอ่า สถานะการเงินการงานนะคะ แล้วคุณจะพบนะคะ จะมีคน จะมีคนรักที่ดีหรือไม่ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นนะคะ อืม เริ่มต้นความรักที่ดี ความรักที่สดใสกับคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ Eight of Wands เป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ อืม ที่ ที่ดูแล้วมีความสุขสมหวังเนาะ ไพ่แนะนำแบบนั้นนะคะ อืม คนรักของคุณนะ ชาวราศีเมษนะคะ ขอดูความรู้สึกนะ ว่าเขาคิดยังไงนะคะ คนรักของชาวราศีเมษคนโสด เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้ เขาก็ยังคิดถึงความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกเก่าๆ ที่เราเคยได้ทำร่วมกันมา อาจจะเป็นวันวานที่มีความสุข อืม ที่มีความสุขที่ ที่เคยได้ทำร่วมกันมา เป็นความรักครั้งเก่าครั้งก่อนนะคะ พอหวนคิดถึงครั้งใดก็ยังทำให้หัวใจมีความสุข มีรอยยิ้มนะคะ อืม นั่งอมยิ้มอยู่ในใจก็มีเหมือนกันนะคะ เขาจะกลับมานะ The Sun นะคะ เป็นสิ่งดีๆนะคะ กลับมาเป็นความรักที่สดใส หรือไม่ก็เป็นความรักที่เปิดเผยนะคะ อืม อยากเปิดเผยแล้วนะคะ อยากแสดงออกนะคะ ว่ารักคุณนะคะ รักคุณสุดหัวใจเลย The Sun นะคะ ไม่มีใครแล้วนะคะ รักชาวราศีเมษสุดหัวใจเลยนะคะ และเขาก็มีความมั่นคงมาให้คุณด้วยนะคะ เขาพร้อม เขาพร้อมแล้วคนรักของชาวราศีเมษ อืม อยากเปิดตัวเปิดใจนะคะ อยากเป็นคนในหัวใจแล้ว อยากจับจองหัวใจก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาพร้อมแล้วนะคะ หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างสถานะการเงินเขาก็พร้อมแล้ว อืม เขาพร้อมเดินหน้า พร้อมลุยต่อไปนะคะ พร้อมพิชิตหัวใจคนโสด ชาวราศีเมษแล้วนะ คนรักของคุณนะคะ เขาคนนั้นคือใคร คนรักของชาวราศีเมษ เขาเป็นใคร อืม เรามาดูไปพร้อมๆกันเลย The Chariot เขาเป็นคนที่ ที่ทำงานอาจจะเกี่ยวกับคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆหรือไม่ก็เป็นคนที่มียศมีตำแหน่งทำงานราชการหน่วยงานต่างๆนะคะเป็นคนที่อ่าเป็นคนที่พร้อมรบอืมถ้าในเรื่องของความรักก็สู้สู้เต็มที่เลยนะค่ะตั้งรับไว้แล้วก็สู้เต็มที่เนาะหรือไม่ก็อาจจะเกี่ยวกับชาว ชาวธาตุดินก็ได้ค่ะมีราศีพฤษภราศีกันและก็ราศีมังกรนะคะเขาจะนำข่าวดีหรือไม่ก็เขาจะมา ตกลงพูดคุยอะไรกับคุณหรือเปล่านะคะนี่ Judgment ก็มาเป็นการ ได้รับข่าวดีนะคะข่าวดีมีการเฉลิมฉลองสิ่งที่รอคอยจะประสบผลสำเร็จจะได้ดังที่ใจปรารถนานะคะ อืมเนี่ยค่ะคนรักของคุณนะคะ โอเคสำหรับความรักคนโสดชาวราศีเมษก็เป็นกำลังใจให้นะคะความรักของคุณดูสดใสนะค่ะเป็นความรักที่ดีนะคะสุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ